สมัยนี้ก็คือคนทอผ้าคนช่างเย็บอะไรหาค่อนข้างยาก อยากให้คนรุ่นใหม่ได้สนใจในส่วนนี้ที่มันค่อยๆจางหายไปในปัจจุบันแล้วไงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิยกมลวานิชมงคลนะคะ ชื่อเล่นชื่อใหม่นะคะ เป็นผู้บริหารบริษัท ThaiSilkVillage จำกัด ก็ในส่วนของที่ร้านก็มีทั้งผ้าไหมทอมือแล้วก็ทอเครื่องค่ะ ก็มีทั้งลายที่เป็นท้องถิ่นอย่างเช่นลายสันกำแพง หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าไหมเป็นพวกชุดสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าผ้าไหมเองมี มีเรื่องราวมีสตอรี่ของมันอยู่แล้ว แล้วก็มีคุณค่าที่งดงาม เราอยากให้คนรุ่นใหม่ๆได้หันมาสนใจในการศึกษาในเรื่องผ้าไทยของเราค่ะ ตอนนี้ค่ะล่าสุดก็คือมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ให้คนได้เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับ การเลี้ยงหม่อนรวมถึงการสาวไหมทอผ้าแล้วก็ย้อมผ้าธรรมชาติค่ะ ความตั้งใจเราก็คืออยากจะให้ทางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะได้รู้ถึงคุณค่าของผ้าไหมกว่าจะมาเป็นผืนนึงว่ามันค่อนข้างยากหรือใช้กระบวนการค่อนข้างนานแล้วก็หันมาสนใจใส่เสื้อผ้าไทยมากขึ้น ของเราเองค่ะตอนนี้ก็เหลือช่างทอผ้าไม่ค่อยเยอะตอนนี้ก็คือมีการฝึกเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีความสนใจจริงๆในการเรียนรู้การทอผ้าหรือว่าการตัดเย็บเงี้ยค่ะขึ้นมา กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะให้เราได้เข้าร่วมโครงการ Upcycle ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำให้เราได้นำเศษผ้าหรือว่าชิ้นส่วนที่เหลือจากการทอผ้าตัดเย็บอะค่ะมาดัดแปลงเป็น Product ใหม่ที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ คือความยั่งยืนที่เราอยากจะคงไว้ซึ่งคุณค่าของผ้าไหมไทยรวมถึงควรจะอนุรักษ์ไว้เป็นความภาคภูมิใจของทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็รวมถึงของประเทศนะคะ